สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ มาดูกันนะครับ
คุณกับ
สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด มีนาถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันอังคาร ดวงดีของคุณคือเรื่องอะไรนะฮะ โอ้โห เอาอีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องดีในเรื่องร้าย หรือโชคดีในโชคร้าย ประมาณนั้นนะครับ น่าจะบอกว่าคนเกิดวันอังคารนะมีแนวโน้มสัปดาห์นี้ น่าจะมีจริงๆแล้วคงมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจ หรือมีเรื่องเครียด นะครับ มีเรื่องที่รู้สึกมันรกสมอง ทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะครับ จะไม่ค่อยมีความสุขกับการนอนเท่าไหร่ แต่เรื่องเหล่านี้ อาจจะ นำมาซึ่ง คือมันอาจจะมีปัญหาตามมาก่อนแล้ว แล้วทำให้คุณเจอกับเรื่องดีที่ตามมาก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะฟังเข้าใจยากนิดนึง แต่มันอาจจะหมายความว่า คุณ คงจะต้อง มีเหตุที่จะทำให้ ต้องนอนน้อยลงก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่ามัน มันคือเรื่องดีๆที่คุณอาจจะต้องทำ ต้องคิด หรือต้อง ต้องใช้เวลากลางค่ำกลางคืนในการที่จะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ จนกระทั่ง ข้อเสียมันก็คือทำให้การนอนหรือการพักผ่อนเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะ แต่ มันกำลังแลกกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์ที่จะถึงนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าไพ่ที่จะเตือนต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร และบางทีมันอาจจะมีจุดคลี่คลายบางอย่างที่จะมาขยายความของไพ่ใบนี้ได้นะครับ ลองดูกันดูครับ อืม
สงสัยข้างบ้านเสียงดังค่ะก็เลยนอนไม่หลับ
เออ นั่นน่ะสินะ
พอนอนไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมาทำงานไงเพราะใครที่ได้เก้าเก้าดาบเนี่ยพวกถ้าเป็นพวกหมอ
อืม
เป็นพวกทำงานอะไรที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยของคนอื่นพวกขายประกันสุขภาพสุขภาพอะไรเงี้ยก็น่าจะงานเข้าอะไรเยอะแยะนะคะดังนั้นไพ่สิ่งที่คุณควรจะต้องระวังข้างบ้านอาจเสียงดังมั้งคะคุณเลยนอนไม่หลับอันนี้คือหมายความว่าเมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่คุณควรจะต้องระวังภายในสัปดาห์หน้าก็คือเมื่อใดถ้าคุณมีถ้าหากคุณทำอะไรดีๆเนี่ยสิ่งดีๆมันก็คือจะปรากฏขึ้นในเดือนเอ่ออาทิตย์หน้าใช่ไหมคะแต่หากคุณมีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องปิดบังอำพรางเรื่องที่คุณแอบแอบซ่อนๆทำ
ครับ อืม ระวังจะเช้าโชว์เนาะ
คะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามให้ระวังว่าจะถูกเปิดเผยจะถูกฉาวโฉ่สมมุติคุณขับรถไปแล้วคุณเปิดหน้าต่างทิ้งขยะลงบนถนนอาจจะมีคนแอบถ่ายคลิปคุณไว้ก็ได้แล้วก็มาโพสต์ใน Facebook อันนั้นแหละค่ะเรื่องฉาวโฉ่เรื่องประกาศเนี่ยมันจะถูกแพร่ออกไปทั่วดังนั้นให้ระมัดระวังการกระทำทุกอย่าง
ครับ
ภายในอาทิตย์หน้านะคะ อะไรที่คิดว่าไม่ถูกไม่ควร เป็นเรื่องที่ปิดบังอำพรางเรื่องที่เป็นการเอาเปรียบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ ว่าจะถูกฉาวโฉ่รวมถึงความลับใดๆที่คุณมีก็อย่าบอกใคร ความลับก็ปล่อยมันเป็นความลับ เพราะการที่คุณบอกคนอื่น คนอื่นอาจจะมีโอกาสเอาไปป่าวประกาศให้ รู้กันทั่ว
ครับ
ทุกสารทิศก็ได้นะคะ ให้ระวังการกระทำของตัวเองให้หนักค่ะอาทิตย์หน้า
ใช่ แม้กระทั่ง คุณอาจจะชอบร้องเพลงนะอย่าส่งเสียงดังมากนะครับให้เหมือนจะเตือน <laughs> ระวังข้างบ้านจะมีปัญหานะแล้วก็กลายเป็นว่าคุณจะนอนไม่หลับจริงๆนะครับแต่ถ้าคุณ
เสียงดัง <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ใช้ไพ่ใบนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับด้านดีก็ดูไพ่จะแนะนำว่าถ้าคุณทำอะไรที่มันเกี่ยวกับไปการไปแก้ปัญหาให้คนอื่นนะไปช่วยคนอื่นนะอาชีพที่พวกแก้ปัญหาช่วยช่วยช่วยเรื่องสุขภาพของคนอื่นอาจจะดีเช่นเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือเป็นนักแก้ปัญหาเป็นคนที่ให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาต่างๆอาชีพเหล่านี้น่าจะดี หรือแม้กระทั่งคุณไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้แต่สัปดาห์หน้ามีปัญหามาเจอกับคุณแน่ๆคนที่เกิดวันอังคารแล้วคุณจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ดีนะครับก็นั่นเป็นด้านที่ดีของคุณมากๆใน
อือฮึ
สัปดาห์ที่จะถึงนะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะคนเกิดวันอังคารนะครับ